ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DGG Story กันอีกเช่นเคยครับ ตอนนี้เราอยู่เกม Euro Truck Simulator 2 กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมา ขับรถส่งของกันอีกเช่นเคยนะครับ แต่เราไม่ได้เอาเจ้าคันนี้ไปนะครับ เจ้าหมอนทองคันนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปวิ่งงานให้กับบริษัทอื่นนั่นเอง ซึ่งวันนี้ก็ อยากจะขับเป็นตัวอะไรเนี่ย Renault อะไรทุกอย่างนะถ้าจะไม่ผิด เราจะไปส่งในระยะทางที่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ ประมาณ 420 กิโลเมตรนะครับ เวลา 6 ชั่วโมง 22 นาที แล้วก็ ไปส่งเป็น Toys นะครับของเล่นนั่นเองนะ ขนาดทั้งหมดก็น้ำหนักโดยรวมนะครับ 9 ตันนะครับ ได้เงินมา ประมาณ 9,260 ยูโรนะครับ หรือประมาณ 20.92 ยูโรต่อกิโลเมตรนั่นเอง โอเค ก็วันนี้รถที่จะใช้ไปวันนี้ก็จะเป็น มันออกเสียงไง เรโน อะไรทุกอย่างนี่แหละ ถ้ามีพลาดกันต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็สเปคเครื่องก็ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณ 480 HP นะครับ 353 กิโลวัตต์ 12 สปีด ก็จะเลือกเป็นคันนี้เลย แล้วก็เลือกเป็นภารกิจนี้เลยนะครับ ไป โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนรถกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะไปส่ง ของเล่นใช่ไหมฮะ แล้วดูสภาพพื้นที่นะฮะ อันนี้คือเราจะไปส่งของเล่นใช่ไหม ดูดิมีแต่กองดินทราย มีแต่อะไรไม่รู้ แต่เราไปส่งของเล่น ฮะ นะครับ ซึ่งระยะทางก็ 428 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เป็นเวลา 17:17 น.นะฮะ ส่วนเงินเราก็ติดลบอยู่ 11,872 นะ ซึ่งช่วงนี้ก็ต้องมาวิ่งเก็บเงินกันต่อนะ
เริ่มต้นนำทาง
โอเคครับ ออกเดินทางกันเลยดีกว่า เงินติดลบ 11,872 บาท เซ็งเลย เราเอาไปซื้อพ่วงนะครับ ไปซื้อ ตัวลากนะครับ มาเพิ่มนะครับ ให้กับ รถคันใหม่ของเรานะครับ คือไอ้เจ้าวันทองนั่นแหละ ไปซื้อมาเพิ่มนะ เวลาวิ่งมันจะได้เงินเพิ่มขึ้นไปนะ ก็เลยโดนหัก
เตรียมเลี้ยวขวา
ลบไปสักนิดหนึ่งนะ ไม่นิดแหละเป็นหมื่นเลย
เลี้ยวขวา จากนั้นเลี้ยวขวา
ณ ตอนนี้ก็ คงต้องวิ่งเก็บเงินใช้หนี้ ไปก่อนนะฮะ หนี้ที่ค้างอยู่ในธนาคารก็ยังมีอยู่ ล่าสุดเราก็ยังมีเพิ่มอีกเงินติดลบ สุดยอดจริงๆ แล้วไม่เลี้ยวกันมาแล้วครับ จะทำไมผมทำอะไรผิดหรือเปล่า
เลี้ยวขวา
ขวา โอเค ซึ่งรถคันนี้ผมชอบอยู่อย่างหนึ่งคือกระจกมองด้านหน้ามันอยู่ตรงกลาง ทำให้เรามองได้สะดวกมากขึ้นนะฮะ จากมุมมองเราสามารถมองเห็นได้ทุกกระจกเลยนะครับ ทางขวา ก็มีซ้ายก็มีแล้วก็ตรงกลาง ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ ซึ่งรถคันนี้ก็จะเป็นรถอีกหนึ่งคันนะฮะที่เราอาจจะ ซื้อเข้ามานะครับ อาจจะเป็นใน บริษัทใหม่นะฮะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาอัปเดตแล้วระบบอะไรมาหรือเปล่านั้น เพราะรถแต่ละคันคือ มันแยกออกไปหมดเลย ปกติรุ่นนี้มันจะมีขายใน store ใช่ไหม แต่ว่ามันไม่มีละ ซึ่งเขาอาจจะเอาออกไปหรือว่าให้เราไปซื้อแบบมือสองหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจ ซึ่งมีใน store เนี่ยรถหายไปหลายคันมากนะครับ จากที่เล่นกันก่อน ไม่รู้ว่าเขาอัปเดตออกไปหรือว่า ผมไปทำอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน นะ ซึ่ง จริงๆผมอยากจะซื้อคันนี้ก่อนจะซื้อเจ้า ตัวแมนที่เช็คตัวนั้นซะด้วยซ้ำไป แต่ว่าใน store มันไม่มีแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ ในรถมือสองก็ไม่มีเหมือนกัน
ชิดขวา จากนั้นเลี้ยวขวา
ในช็อปรถมือสองก็ไม่มีเหมือนกัน
เลี้ยวขวา
นะ ก็เลย ไม่ได้ซื้อก็เลยไปซื้อตัวแมนดีเจแทน แต่มันน่าจะแบบ รีเรื่อยๆแล้วมั้งครับ ในแต่ละวันอาจจะ
วิ่งตรงต่อไป
ไม่เหมือนกันนะ รถมือสองอาจจะแบบสลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะ
ชิดขวา จากนั้นใช้ทางออกด้านขวา ใช้ทางออกด้านขวา
โอเค เมื่อกี้มันระยะทางเท่าไหร่อะ ลืมละความยาวสั้นนะเนี่ย 400 กว่าแหละ ตอนนี้มันยังอยู่ 400 ประมาณ 420 อะ ตีกลมๆ เพราะฝ่ายจะออกจากเมืองนี้ได้นะ โอ้โห กี่รอบกูไม่รู้เนี่ย ซึ่งวันนี้ก็รถไม่ได้หนักมากนะ เพราะว่าเรามาขนเป็นตัวของเล่นนะครับ
ชิดซ้าย
ซึ่ง น้ำหนักเท่าไหร่วะ ไม่ได้ดู ซะด้วยสิ ตอนแรก จำไม่ได้ครับ
ชิดซ้าย
ชิดซ้าย ซ้าย มันต้องไปขวาไม่ใช่หรือ ไป ชะลอสักนิดหนึ่งนะก่อนเข้าโค้งไม่งั้นเดี๋ยว คว่ำแน่ๆแต่ผมไม่น่าคว่ำหรอกว่าน้ำหนักมันไม่ได้เยอะนะ ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆเลยนะ ซึ่ง น้ำมันตอนนี้ก็เหลือประมาณครึ่งถังได้นะ แต่คิดว่าน่าจะ ไปถึงพอดีนะ น่าจะถึงแหละ 300 กว่าโลครึ่งถังเนี่ย น่าจะถึงนะ เพราะฉะนั้นเราไม่เติม ต้องไปดูดาบหน้าแล้วกันนะครับว่า มันจะพอหรือเปล่า เราจะต้องตรงไปนะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้มาอัดคลิปเลยนะฮะ สังเกตได้อาจจะหายไปสัก 2-3 วัน วันเว้นวันนะแบบ หายไปแป๊บเดียวนี่คนดูหายเกลี้ยงเลยนะ คนดูหายหมดเลยนะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเกม รถไฟด้วยนะ ไม่ค่อยได้สร้างรูทเลยนะช่วงนี้ เพราะว่า ขี้เกียจ เหตุผลหลักๆเลยช่วงนี้ไม่ค่อยได้สร้างรูทนะ เพราะว่าขี้เกียจ ด้วยอากาศมันร้อนนะ มันไม่มีอารมณ์จะสร้าง นะ เพราะว่าการสร้างรูทในเกมรถไฟผมค่อนข้างจะใช้รายละเอียดเยอะสักนิดหนึ่งนะ เลยอาจจะไม่ค่อยได้สร้างช่วงนี้นะ อากาศมันร้อนนะ แถวบ้านผมนี่ก็ประมาณ 30 31 32 ได้เลยนะ เพราะนั้นมันไม่มีกระจิกกระใจจะทำนะ ทีมันร้อนแล้วมันหงุดหงิด สมองมันตื้อนะ มันไม่รู้จะสร้างยังไงดีนะฮะ เลยอาจจะ ห่างเหินไปสักนิดหนึ่งนะฮะ แต่ว่า จริงๆผมก็อยากเล่นนะ แต่ว่ามันมีในเส้นทางเดิมๆนะ ผมก็เลยรู้สึกว่า มันจะดูน่าเบื่อเกินไปนะ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะเริ่มกลับมาเล่นกัน พอสมควรนะ เนื่องจาก มีการ ได้รูทมาใหม่นะที่ซื้อไปนะครับ ก็มีการอัปเดตมา เดี๋ยวเรามาลองเล่นกัน นะครับ ส่วนเกม Euro Truck นี่เราก็เล่นตลอดอยู่แล้วนะ แน่นอนเรามีเป้าหมาย ที่ยิ่งใหญ่นะ ในการสร้างบริษัท ให้ครบกับเขาเรียกว่าอะไรประเภทสินค้าที่จะส่ง ทุกประเภทเลยนะ ซึ่งบริษัทแรกอย่างที่คุยกันไว้ตั้งแต่ตอนแรกๆเลย ก็คือจะรวมรถ ส่งมันทุกอย่างเลยบริษัทแรกอะพุ่งตรง รถก็คล้ากันไปเลยจะเป็นอะไรก็ได้ แต่ว่าตัวพ่วงเราก็จะพยายามจะซื้ออยู่นะ ตอนนี้ช่วงนี้คือเรา วิ่งเก็บเงินใช้หนี้นะ แล้วก็พยายามจะซื้อตัวพ่วงนะครับ หรือตัวลาก เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะ ภาษารถบรรทุกเนี่ย ก็พยายามจะซื้อเอามาเก็บไว้ในบริษัทให้มากนะ ก็คือจะสลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ เพื่อที่ว่า คนในบริษัทจะได้แบบ หยิบเอาไปใช้ หยิบจับกันได้สบายๆเลย คือจะเอาไปทำอะไรก็เอาไปเถอะ นะฮะ ป๊าบ เกือบไปแล้วไหมล่ะ โอ้โห รถชนกันนะทุกคน ก็ไม่แปลกเราจะให้ชน บางทีขับอยู่ดีก็เบรก นะ อันนี้พูดถึงในเกมนะฮะ ซึ่ง AI มันก็เป็นแบบนั้นนะฮะ เกมพี่ถึงไหนละ ซื้อตัวพ่วงนะครับ ณ ตอนนี้คือเก็บเงินซื้อตัวพ่วงอย่างเดียวเลย คือจะซื้อกะว่าจะซื้อสัก 2-3 รุ่นนะ เอาไว้ใส่ที่บริษัทแรกของเรานี้นะ หลังจากนั้นก็ จะวิ่งงานนะครับ เก็บเงินสร้างบริษัทที่2ขึ้นมา ซึ่งอย่างที่พูดคุยกันไปตั้งแต่ EP ที่แล้วนะครับว่า จะ เอาไว้ส่งเป็นอะไรนะ อาหารใช่ไหม เป็นเกี่ยวกับอาหารนะครับ แล้วก็หรือไม่อาจจะเป็นรถน้ำมัน ซึ่งรถน้ำมันอันนี้นะ ตอนนี้นะ ผมว่าน่าจะตีตกไปก่อนนะ เพราะว่า พนักงานในบริษัทของเรายังไม่มีใครสามารถที่จะ ขับรถน้ำมันได้ นะ เพราะว่า skill มันไม่มี นะแต่ว่าไม่เป็นไร ก็เลยกะว่าจะติดตกรถน้ำมันไปก่อนนะ แล้วก็จะสร้างเป็นพวกรถ เขาเรียกว่าอะไร ไว้ส่งอาหารนะ ที่ว่าเป็นเขาเรียกว่าตู้ห้องเย็นนะ ที่มีแอร์ด้านหลังอะ เป็นตู้มีแอร์นะพูดง่ายๆ ก็ว่าจะเอาไปส่งแบบพวกนั้น เน้นการขนส่งอาหาร นะ เกี่ยวกับ food อาหารเป็นหลักเลย พวกเนื้อปลาแช่แข็ง เนื้อปลา อะไรก็แล้วแต่ ก็คือจะเป็นบริษัทถัดไปเลย
วิ่งตรงต่อไป
เคยบริษัทถัดไปเราจะไปส่งเนื้อปลาเลย เป็นตู้ห้องเย็นไปเลย นะ ก็บริษัทถัดไปก็อาจจะเป็น ส่งอะไรดีอะ อาจจะเป็นบริษัทน้ำมันเลยก็ได้นะ เพราะว่าเหตุผลที่อยากจะทำ เป็นบริษัทน้ำมันมากๆเนี่ย เพราะว่า
ชิดซ้าย
มันได้เงินเยอะจริงๆครับ
จากนั้นวิ่งตรงต่อไป
ไม่ คือทำบริษัทน้ำมันเนี่ยขนน้ำมันดีกว่า ไม่ใช่ทำบริษัทน้ำมัน
วิ่งตรงต่อไป
ขนน้ำมัน มันได้เงินเยอะจริงๆนะ ถ้าเป็นแบบเรารับงานเนี่ย เราไปวิ่งให้กับบริษัทเขาเนี่ย เราได้ บางทีเราได้ 40,000 50,000 ถ้าเรารถเราไปวิ่งก็อาจจะได้สัก 5-6 หมื่น ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเรามีทั้งรถนะ มีทั้งถัง น้ำมันเนี่ย มันก็ จะบวกเพิ่มไปอีกนะ ยิ่งมี skill การขับรถน้ำมันแล้วด้วย แล้วก็ skill การขับรถอื่นๆอีก ก็อาจจะบวกเพิ่มไปก็ตีประมาณสัก 7-8 หมื่นได้ ต่อเที่ยวนะ 7-8 หมื่นก็อาจจะขึ้นบวกรวมกับ ระยะทางด้วย ระยะทางอาจจะสูงนิดนึง อาจจะมาสักพันขึ้นนะ แต่ได้เงินตอบแทนมาประมาณสัก 7-8 หมื่นนี่ถือว่า ได้อยู่ ยิ่งเลเวลยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ที่อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าผมเคยเล่นแบบ จนเลเวลมันตันแล้วเนี่ย มันวิ่งได้ถึงเที่ยวละแสนเลยก็มี สำหรับรถน้ำมันนะ วิ่งแบบเอารถเราไปวิ่งเป็นถังน้ำมันด้วยเนี่ย วิ่งไปเป็นแสนก็มีระยะทางก็อาจจะประมาณสัก 1,500 1,600 เลย แต่ได้เป็นแสน แต่เที่ยวเดียวก็วิ่ง จะเข้าซ้ายก็ไม่เห็นรถเลยหรืออะไร คือเราก็เข้าใจว่าคุณเปิดไฟเลี้ยวมาแล้ว แต่คุณต้องเห็นว่าเราอยู่ทางเลนซ้าย แต่ก็อยากจะเบียดเข้ามา นี่แหละนะ AI ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ผมว่าไล่ต่อยกันแล้วนะเนี่ย มีเหลืองแน่นอน โชคดีที่เป็นในเกมนะ ไอ้พูดหยอกเล่นนะ จริงไม่ได้เป็นคนใจร้อนขนาดนั้น แต่เมื่อตัวเองขับรถเป็น ก็รู้ได้ทันทีว่าตัวเองเป็นคนใจร้อนมากๆ
วิ่งตรงต่อไป
ครับคุยมาซะยาวเลย ซึ่งตอนนี้ระยะทางเหลืออีกประมาณ 125 กิโลเมตรแล้วกันนะ มาพูดดักไว้ก่อนเลย 125 กิโลเมตร ซึ่ง น้ำมันเหลือๆเลย ดีแล้วไม่เติม ครึ่งถังสบายๆเลยเนี่ย มันได้มาเท่าไหร่นะ 9,000 เกือบ 10,000 นะ ถ้าจำไม่ผิด ก็หักล้างกันไปก็ยังมีเงินติดลบอยู่ วิ่งกันยาวแล้ว คือจริงๆเกมนี้มันเลือกได้อยู่2แบบ คือวิ่งครั้งเดียวแบบเอาให้คุ้มเลย ก็คือเลือกภารกิจบนสุดเลย ก็จะอยู่ประมาณเท่าไหร่อะ เงินมันก็จะได้สูงที่สุดใช่ไหม แต่ระยะทางมันก็จะ เยอะกว่า แต่มันต้องแลกมาด้วยความที่มันแบบ มันง่วง มันง่วง ถ้าเล่นเป็นจอยพวงมาลัยมันไม่เท่าไหร่ มันยังได้มีปฏิกิริยาตอบโต้บ้างนะฮะ แต่ถ้าเล่นโดยใช้แบบ กดปุ่มบนแป้นคีย์บอร์ดเนี่ย ว้า ยังไงก็หลับ คือบางทีเล่นเสร็จไปที่ผมลงไปนอนเลยแล้วเนี่ย คือง่วงมาก เพราะว่าผมหยาดประมาณสัก 5 ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งอยู่อย่างเงี้ยประจำ อัดเสร็จก็คือลงไปนอนเลยไม่ไหว ง่วงมาก ชื่อว่าเกมดูดวิญญาณในเกมนี้สำหรับผม บางทีมันจะแบบช่วงก่อนหน้านี้ที่ว่าเล่นก่อนนะครับ มีหลายดีที่เล่นไป อย่างที่เคยบอกไปเนี่ย คือเราเล่นแบบ ติดต่ออะไรนะ คือแบบ เลือกอันสูงสุด แล้วก็ วิ่งจบ แล้วก็สตาร์ตต่อเลย วิ่งจบสตาร์ตต่อเลย คือเป็นอย่างนี้ไปเลยนะ ช่วงนั้นก็คือแบบ วิ่งจบภารกิจนี้ปุ๊บ ต่อภารกิจต่อไปเลย วิ่งจบต่อเลย วิ่งจบต่อเลย คือติดต่อกันเลยว่ามันมีอารมณ์อยากจะเล่นนะ คือเรามีจุดมุ่งหมายว่าจะ เก็บเงินได้เท่านี้ อะไรประมาณนี้ก็เลยเราจะเล่นแบบทีๆเลย ซึ่งถามมันง่วงไหมมันไม่มีอาการง่วงเลยนะ โอ้โห 3 ทุ่มกว่าแล้ว เราเพิ่งเปิดไฟนะ โอ้ถ้าเปิดกฎจราจรนี่เราโดน หลายตังค์แล้วเนี่ย ไปเขาตอนนี้เหลืออีกประมาณ 36 กิโลเมตร ซึ่งค่อนข้างจะรวดเร็วนะ เร็วเพราะเราขับเร็วเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
วิ่งตรงต่อไป
ตั้ง 400 กว่าโลแล้วเนี่ย เฮ้ยคุณตำรวจแข่งกันหรือเปล่า ผมวิ่งแบบนี้บ้านผมนี่โดนเรียกไปแล้วนะ นะทุกคนน่าจะรู้นะ ถ้าเป็นบ้านเราที่วิ่ง แช่ขวาสุดนี่โดนไปแล้วนะตำรวจวิ่งขนาดนี้
ชิดขวา จากนั้นใช้ทางออกด้านขวา
ชิดขวาขอโทษนะครับคุณตำรวจ เอาจริงก็ไม่รอดหรอกถ้าเปิด กฎจราจรไว้นะ
ใช้ทางออกด้านขวา
ยิงก็ไม่รอดหรอก แต่เราปิดไฟ ถึงปิดแต่เราก็เล่นตามกฎจราจรนะ แต่ยกเว้นเรื่องความเร็ว
เลี้ยวซ้าย
คือก็เล่นตามกฎจราจรทุกอย่างแหละ แต่ว่ายกเว้นเรื่องความเร็ว โอเค ระยะทางตอนนี้นะครับ เหลืออีก 8 กิโลนะครับ ซึ่ง เป้าหมายรู้สึกว่าจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะฮะ เลี้ยวซ้ายแล้วก็วิ่งตรงไปเลย โอ้ เกิดอะไรขึ้น
เตรียมเลี้ยวซ้าย
ชนท้ายงั้นละ เลี้ยวซ้าย โอ้ มองรถเยอะจังเลย
เลี้ยวซ้าย
เขียวพอดีเลย เป้าหมายอยู่ด้านหน้านะ สิ่งช้านิดๆ ซ้ายนะ เป็นอะไรกับซ้าย
ชิดซ้าย จากนั้นเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย โอ้ ไม่ทันไฟแดงอ่ะเอ้ย
เลี้ยวซ้าย
ไม่ทันไฟเขียว รอต่อไป เฮ้ย เจอฝาแฝด สวัสดีเพื่อน โอ้เพิ่งสังเกตว่า ตัวพ่วงด้านหลังมันมีล้ออยู่ตรงนั้น ไม่เหมือนชาวบ้านเขา จะเบรกทำไมโอ้โห ทำไมเขาไม่ทำไฟเลี้ยวให้มันแบบเลี้ยวก็เลี้ยวตรงก็ตรงอ่ะ น่าจะทำให้หมด ทั้งแมปเลยนะ น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย แล้วต่างประเทศเขาเป็นแบบนี้กันอยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ช่างเถอะถ้าจะทำมาก็เป็นพระคุณอย่างยิ่งนะ
เตรียมเลี้ยวขวา
โอเค เลี้ยวขวาก็ถึงแล้ว จุดหมายปลายทางกับระยะทาง 400 กว่ากิโลเมตร
เลี้ยวขวา
นี่ไง เห็นป้ายนี้นึกถึงอีเกียตลอดเลย ตอนนี้มาอะไร ไอก้า โอเค เรามาถึงที่หมายกันแล้ว
ที่นี่คือจุดหมายของคุณ
ไหนดูซิ โอ้ยอุ้ยตายตายชนชนชน ไหนดูมันต้องถอยยังไง จอดเทียบดีกว่า จอดเทียบดีกว่านะ มันจะเป็นอะไรที่เร็วมากกว่านี้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผิดเส้น โอเค โอเคครับก็จบกันไปแล้วกับระยะทาง 26 กิโลนะครับ ก็ได้เงินมา 9,260 ยูโรกับระยะทาง 547 กิโลเมตรนั่นเอง เอ้ยไม่ใช่ดิ 547 XP สับสนแล้วนะฮะ คอนโทรลไปเลย โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการไปส่ง Toys นะครับหรือไปส่งของเล่นนั่นเอง กับระยะทาง 400 กว่ากิโลเมตรนะครับ ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนี่ครับ ซึ่งเดี๋ยวมา EP หน้านะครับ เราจะ ไปส่งสินค้าอะไรนะครับ ก็ฝากรอติดตามรับชมกันเช่นเคยครับ แล้วก็ก่อนจากกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง DGG Story ด้วยนะครับผม สำหรับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์เช่นเคยครับ บ๊ายบาย